ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ สิ่งดีๆมีมาเล่า Rajitkaew Vongpivat ตอนชื่อว่าทายาทธรรมค่ะ จากหนังสือพระไตรปิฎกร่วมสมัย พระสงฆ์สาวกเนี่ยถ้าผูกว่ายินดีในลาภสักการะ แล้วก็ไม่บำเพ็ญไตรสิกขา ก็ชื่อว่าเป็นอมิสทายาทนะคะ ไม่ใช่ธรรมทายาทค่ะ พระพุทธองค์ทรงตรัสกับหมู่พระภิกษุว่า เธอทั้งหลายจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอมิสทายาทเลย เธอทั้งหลายจะไม่ถูกติเตียน แม้เราก็จะไม่ถูกติเตียนค่ะ ความกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขเนี่ยเป็นเรื่องของฆราวาสนะคะ แต่ว่าพระภิกษุเนี่ยท่านประสงค์ที่จะออกจากเรือนมาบวชใฝ่ความสงบ แล้วก็ต้องการบรรลุธรรม ไม่ได้หวังอย่างฆราวาสค่ะ พระพุทธองค์ ได้ให้ภิกษุสงฆ์เนี่ยสันโดษในวัตถุนะคะ แล้วก็เพื่อที่ จะ ให้เพิ่มคุณความดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องที่จะไปวุ่นวายกับการเสียเวลายินดีอยู่ในความมั่งมีสีสุข อีกเหมือนฆราวาสค่ะ ดังนั้นพระจึงเป็นธรรมทายาทเป็นมรดกทางธรรมโดยแท้จริงค่ะ Rajitkaew Vongpivat ถ้าชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ